สรุปภาพรวมคริปโตเคอเรนซีกลางปี 2024 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ห่างหายกับวงการคริปโตเคอเรนซีไปพักใหญ่นะครับ และวันนี้ก็จะมาส่องภาพรวมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีโอเคครับ เรามาดูภาพรวมของราคาคริปโตเคอเรนซีเหรียญต่างๆนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเช้านี้สีแดงนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ Bitcoin ราคาตอนนี้อยู่ที่ 2,285,000 บาทโดยประมาณนะครับ Ethereum อยู่ที่ 114,000 บาท Binance 23,888 บาทนะครับ Solana 6,000 บาทโดยประมาณ XRP 22 บาทนะครับ Dogecoin อยู่ที่ 4.36 บาทนะครับ Tron 240 บาท และ Cardano อันดับ 10 นะครับ 13.8 บาท ส่วนภาพรวมของ 100 อันดับแรกนะครับ ก็ยังคงเป็นเหรียญเดิมๆนะครับ แล้วก็มีเหรียญมีมแทรกเข้ามาบ้างนะครับ จากปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเปเป้ เหรียญ Dog with Hat หรือเหรียญ Bonk นะครับ และสำหรับข่าวใหญ่หลักๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาสำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีข่าวแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Mt. Gox นะครับซึ่งเคยเป็นเว็บเทรดคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยปริมาณการซื้อขายสูงสุดถึง 80% ของธุรกรรมคริปโตทั้งหมด แต่ทาง Mt. Gox นะครับก็ได้ถูกโจมตีโดยการแฮ็กระบบจนต้องปิดเว็บรวมถึงการบริหารที่ย่ำแย่ภายในองค์กรทำให้ผู้ใช้บริการขาดความเชื่อมั่น จนมาถึงปี 2014 ทาง Mt. Gox ได้ประกาศระงับการถอนบิตคอยน์ทั้งหมด แต่ไม่ได้ระงับการซื้อขายบนกระดานเทรดโดยอ้างปัญหาทางเทคนิค และปิดตัวเว็บไซต์กระทันหัน พร้อมขอยื่นล้มละลาย ซึ่งบิตคอยน์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะครับมีจำนวนกว่า 850,000 บิตคอยน์ถ้าเทียบมูลค่าปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่ 51,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้านบาท แต่ล่าสุดนะครับเมื่อเร็วๆนี้ทาง Mt. Gox เริ่มทยอยใช้หนี้ที่ค้างไว้ และเริ่มโอนย้ายบิตคอยน์กว่า 141,686 BTC มายังกระเป๋าใบใหม่ โดยทาง Mt. Gox นะครับก็ได้ประกาศใช้คืนในรูปแบบของ Bitcoin และ Bitcoin Cash ซึ่งเจ้าหนี้ถึง 75%เลือกที่จะรับเงินคืนแบบเร็ว โดยยอมสละเงินคืน 10%แลกกับการดำเนินงานที่เร็วขึ้น ทำให้ Bitcoin จำนวน 95,000 BTC ถูกปล่อยสู่ตลาด ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปดูราคาของ Bitcoin ในช่วงปี 2014 นะครับ จะอยู่ที่ 20,000 นิด ๆ เท่านั้นนะครับ จนในปัจจุบันนะครับ มูลค่าของ Bitcoin พุ่งทะยานแตะ 2 ล้านบาทสำหรับในประเทศไทยนะครับก็มีกรณีคล้ายแบบนี้เช่นกันนะครับ อย่างแพลตฟอร์ม Zipmex หนึ่งในแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตที่มีกลตรองรับ ซึ่งตอนนี้ทางกลตนะครับก็ได้ถอนใบอนุญาต รวมถึงยกฟ้องคดีที่ผู้เสียหายรายหนึ่งฟ้อง Zipmex ประเทศไทย และนายเอกลาภยิ้มวิไลในฐานร่วมกันยักยอกฉ้อโกง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ และการถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลของ Zipmex ประเทศไทย เนื่องจากมีฐานะทางการเงินที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ลูกค้า และโครงสร้างบริหารจัดการ และบุคลากรที่ไม่เหมาะสม และทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ยังกล่าวโทษนายเอกลาภยิ้มวิไลอดีตกรรมการและรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินงานของ Zipmex ประเทศไทย ต่อกองบังคับการปราบปรามและกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ กรณีทุจริตหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จแก่ประชาชน หรือปกปิดความจริงทำให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากประชาชน ซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับ เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 82 และมาตรา 88 แห่งพรกทรัพย์สินดิจิทัล ซึ่งก็เชื่อว่าคนไทยนะครับที่ลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลในแพลตฟอร์มของ Zipmex หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ได้สินทรัพย์คืน อีกหนึ่งประเด็นใหญ่ต่อมานะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเยอรมันที่เทขายบิตคอยน์โดยเทขายเป็นจำนวนถึง 3,846 BTC ซึ่งบิตคอยน์จำนวนนี้นะครับเป็นบิตคอยน์ที่ยึดมาจากเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์และปิดตัวลงแล้ว ซึ่งทางรัฐบาลเยอรมันนะครับก็มีนโยบายในการขายของกลางที่ผิดกฎหมายนะครับไม่มีนโยบายให้ถือครองไว้ แต่การเทขายบิตคอยน์เป็นจำนวนมากในครั้งนี้นะครับทำให้ราคาของบิตคอยน์ผันผวน และช่วงเวลาของการขายบิตคอยน์ของเยอรมันนะครับสอดคล้องกับกระแสเงินที่ไหลเข้ามาในจำนวนมากสำหรับกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ของสหรัฐโดยเฉพาะกองทุน Bitcoin Spot ETF ที่ได้ดึงดูดเม็ดเงิน Bitcoin เข้าในกองทุนได้ถึง 801 ล้านดอลลาร์ และประเด็นใหญ่ประเด็นสุดท้ายในช่วงกลางปีนี้นะครับ นั่นก็คือการเริ่มเข้ารับโทษจำคุกของคุณฉางเผิงเจ้า หรือ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance โดย CZ นะครับก็ได้จำคุกในแคลิฟอร์เนียหลังจากรับสารภาพผิดในข้อหาฟอกเงินบนเว็บเทรดคริปโต โดยทาง Binance นะครับตกลงที่จะจ่ายค่าปรับอยู่ที่ 4,320 ล้านดอลลาร์ และ CZ จ่ายค่าปรับทางคดีอาญาเป็นจำนวนเงิน 50 ล้านดอลลาร์ กับอีก 50 ล้านดอลลาร์ให้กับ CFTC ของสหรัฐคุณฉางเผิงเจ้าได้เริ่มรับโทษในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็คาดว่าจะออกจากคุกมาประมาณวันที่ 30 กันยายน ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากวันที่ 30 กันยายนนะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีอีกหรือไม่ สำหรับสิ่งที่อยากจะเตือนในช่วงที่คริปโตเคอเรนซีอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้นะครับ อย่างแรกๆเลยก็คือเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ที่มักจะแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะหลอกให้คนเข้าไปเทรดในเว็บเทรดปลอม ซึ่งเหยื่อมักจะฝากเงินเข้าไปเทรดนะครับ แต่ถึงเวลาที่จะถอนกลับถอนออกมาไม่ได้ และลิงก์ของเว็บเทรดปลอมนะครับ มักจะขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของ Google และอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือการทำธุรกรรมผ่านระบบบล็อกเชนในการโอนสินทรัพย์ทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมตรวจ address รวมถึง blockchain network นะครับก็อย่าลืมเลือกให้ตรงกัน และจำนวนสินทรัพย์ขั้นต่ำนะครับที่เขาสามารถให้โอนได้ กับค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าแก๊สนะครับในการทำธุรกรรม เพื่อให้การทำธุรกรรมผ่านระบบบล็อกเชนผ่านไปได้ด้วยดี และปัจจุบันนะครับคงไม่ต้องเปรียบเทียบว่า blockchain network ไหนทำธุรกรรมได้เร็วกว่ากัน เนื่องจากมีเรื่องของ Layer 2 Scaling Solution ที่สามารถทำให้ธุรกรรมบน Blockchain Network ผ่านไปได้ด้วยความรวดเร็ว และค่าธรรมเนียมต่ำ และ Layer 3 จาก application ต่างๆ บนเครือข่าย Blockchain Network เหล่านั้น ส่วนจากนี้ไปนะครับ จะมีเหรียญอะไรขึ้นไปกี่เด้ง หรือว่า moon ไปถึงไหนบ้างนั้น ทางเราก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ คิดว่าสักพักน่าจะมีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้ที่แอบเข้าซื้อสินทรัพย์คริปโตนั้นก่อน แล้วมาทำคลิปแชร์ว่าเหรียญนั้นเหรียญนี้จะ moon กี่เด้งนะครับ เมื่อมีคนแห่เข้าไปซื้อแล้ว เขาก็จะทำการขายนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้บอกว่าให้ใครห้ามซื้อนะครับ เพราะไม่อยากขัดลาภซึ่งสินทรัพย์ที่เน้นการเก็งกำไรลักษณะนี้ หากมีแต่คนซื้อแล้วใครเป็นคนขาย หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH Thailand.